มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกเห็นไหมครับเนี่ย แต้มแรกครับแต้มแรก โอ้โห ครับตัวใหญ่ตัวงาม อีกแล้วครับแต้มที่สอง ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเก่าครับตัวใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าเก่าครับเนี่ย ตัวงามตัวงาม โอ้โห ตัวสวยตัวสวยนี่ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ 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 โอ้ตัวใหญ่ตัวงามครับมาเมืองครับบัดนี้ เฮ้ย โอ้ เบ็ดยักษ์ไหมครับ เบ็ดหลุนไหมโอ้ ตัวงามครับ โอ้ย เต็ม เต็มกำเลยครับ ประมาณ หกขีดห้าหกขีดครับ ห้าหกขีดได้ตัวนี้งาม ตัวอ้วนตัวอ้วนตัวงามครับ หลังนี่หมูบเลยครับ หมูบเลยอุ้ย โดนแล้วโดนแล้วครับ ตัวบักใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลย ถอนเบ็ดพร้อม เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวขึ้นมาเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เบ็ดเบ็ดหักเลยครับเนี่ย เบ็ดหักเบ็ดโคตรหักอ๋อ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อุ้ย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  อุ้ย หลังนี้มีอาการครับปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ โอ้ย เอาเดี๋ยวขึ้นมาครับเดี๋ยวขึ้นมา เออ เอามาเมืองครับบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานครับ พบกับนั่นน้องให้คือเก่าครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ใส่เบ็ดครับ เบ็ดก็มี จุดเก่านำจุดใหม่นำครับ เหยื่อที่ได้มื้อนี้คือเหยื่อจิ้งหรีดครับ เป็นจิ้งหรีด เหยื่อแมงนี่แหละครับ เอา มื้อนี้ มาฮอดหม่องใส่แล้วก็ สิ ใส่แต่เว้นเติบมื้อนี้ประมาณบ่ายสามครับ อ่าสิเริ่มลงมืออ่าก่อนสิติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับ อ่าสิบ่ได้พลาดจากคลิปดีๆจากนั่นน้องให้ครับ ขอขอบคุณ อ่าพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อ่าถึงผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อขอบคุณจากใจของนั่นน้องให้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยครับ มาหอดหมองสิใส่เบ็ดแล้วครับ อ่าเข้าหมายแล้วมื้อนี้ วันวาเลนไทน์มาใส่เบ็ดคือเก่า <laughs> เอา มาแล้วๆก็สิอันดับแรกก็สิหาข้าวลงสู่กันกินซะกันครับ มาฮอด เที่ยงพอดีเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วจังสิไปหาใส่เบ็ดครับ เอาอันดับแรกหา ให้ย่าพ่อปู่ก่อนซะกันครับเนี่ย อ่าลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อให้มันหมานทุกคน มานำกันสามคนมื้อนี้
เจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นให้คุ้มครองรักษา
เจ้าภูมิเจ้าที่เอา
ไปใส่ให้ตลอดปลอดภัย
อ่า อ่า เอาบัดนี้มาเมืองแนวกินแนวอยากเข้าบัดนี้ <coughs> โอ้หลายอย่างหลายแนว ตำหมกฮุงป่นปลา ทอดปลาน้ำยาข้าวปุ้น อ่า บักแตงโม อ่าผู้ใดมักบักสมก็กินบักสมบักม่วงมาพร้อมครับ
ม่วงก็เต็มอยู่
อ่าแนวอยู่แนวกินหลายครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกินน้ำนำกัน
ก้อนสิใส่เบ็ด
กินแล้วแล้วก่อนสิใส่เบ็ด ก็จังสิ
มาแซ่บนัวๆนำกันกินข้าวปลากินข้าวปลา
มาแสบมานัวนำกัน อ่า เอาบาดนี้ สิให้เบิ่งพวกผู้มานำครับ มานำกันสามคน เอาผู้แรก ผู้แรกเอาผู้เอาโสก่อน
ของแท้ของแท้
ของแท้อ่าเสือแอนดอนดำเกิงครับ
ของแท้บ่ใช่เกิน
ดอนดำเกิงของแท้ครับ อ่าผู้ที่สอง
ครับสวัสดีครับ
ผู้ผู้กองคำพันธ์ครับ
ครับผม
น้องไส้นี่ละ เอาเงยหน้าขึ้น <laughs> ดีเด้อเออนั่นแหละเออนี่แหละ น้องไส้ครับ ผมกะนั่นน้องให้นี่แหละเดี๋ยวจะเขาไปกินน้ำหมูเพื่อนครับ
หมานหมานหมาน
มากินน้ำกันนะครับพี่น้องเอ้ยมากินข้าวปลามื้อนี่ โอ้ ได้ ไต้คก ไต้คกคอยพอดี อ่าได้ห่มพอดีอ่า ทางนี้ก็มันหมองเลี้ยงงัวเพิ่น เอา กินแต่หญ้าที่พวกนั้นมากินข้าวนำกันเด้อ <laughs> เอาเอามากินข้าวนำกันครับพี่น้องบัดนี้ มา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 แซ่บด้วยกัน เอาบัดนี้เริ่มใส่หลังแรกไปแต่พี่เลยครับ ใส่หลังแรกเลย เอาหลังแรกแห้งมันครับ หลังแรกแห้งมัน ใส่นี่เลยครับ ใส่นี่เลยครับ เหยียบกดนะครับเด้อ กดอ่า ฮะลอยนิ่งๆนิ่งๆอยู่นี่ละ ต่อไปก็จะใส่ไปนี่แหละครับ หลังที่สองครับที่สอง เห็นไหมครับ ที่ใส่กิลีดเนาะกิลีด เอาบานี้กับ อ่าปีนทองมันกลับกลับทองกลับหงายหลังขึ้นมา แล้วก็เกาะ เลาะ ก้นมันเนี่ยครับเลาะสุดๆเลาะก้นเนี่ย ครับแล้วก็เสียบลงน้ำให้มัน ลึกพอประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับ ลอยดิ่งๆอยู่นี่แหละ ลอยอยู่ประมาณนี้แหละครับ เอา ต่อไปหลัง หลังที่สี่ที่ห้าก็สิใส่ไปนี่แหละครับ เนี่ยสิใส่ไปนี่ เอา สิใส่ให้เมืองแค่สองหลังนะครับเนาะนอกนั้นก็สิใส่ไปนี่ละ ขออนุญาตใส่เบ็ดให้แล้วซะเกินจังมา จังมาติดตามจังมารับชมนำกันเนาะครับเนาะ เอา ตอนย่างกลับตอนไล่กลับจังมาเมืองครับมาเมืองผลงานมาลุ้นนำกันครับ เอาช่วงนี้ก็ขอใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อนเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ หลังสุดท้ายใส่มาหอนนี่แหละครับเนี่ย หลังสุดท้ายเนี่ย ใส่มาหอนหลังนี่ พูนใส่มันจะทางพุ่นแหละครับใส่โคนโค้งไปพูนมองไป อ้าว บ้านนี้สิย่างกลับขึ้นครับถือว่าเป็นการไล่กลับ ยามกลับจังหน่อยเมืองเงียเมืองหยังถ่ายเงีย อ่าตายก็สิ เปลี่ยนนะครับ ถ้ามีแต้มมีโตก็สิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ มาลุ้นนำกันครับ อาสิย่างไปฮอดรถพุ่นรถจอดอยู่พู้เลยโค้งนี่ไปครับ พู้ทางกอไผ่พุ่นละ เอา จังมาติดตามนำกันครับ เอา มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีแต้มมีโตบ่รอบ รอบไล่กลับรอบยามกลับย่างกลับ <laughs> เอามาลุ้นนำกัน ครับพี่น้องครับ เวลา หกโมงกว่าๆเกือบสิทุ่มนึงครับ อ่ามายามเบ็ดรอบแรก อ่าหลังนี้ เออหลังนี้เงียลอย ดีๆอยู่ครับ เอา หลังที่หนึ่ง ไป เบิ่งหลังที่สอง หลังที่สองก็เงียติงๆอยู่ครับเนี่ย มื้อนี้น้ำน้ำเป็นน้ำใสๆเนาะครับ เงียติงๆดีๆอยู่ครับเนี่ย เอา หลังที่สาม สาม โอ้ เงียขึ้นเทิงหญ้าเอาลงไปลงไป เออลงไป เอาเออ ลอยอยู่หันลอยอยู่หัน เอา เดี๋ยวมีแต้มมีโตจังสิท้ายเบิ่งเด้อครับเด้อเอามาลุ้นนำกันครับ รอบแรกสิเป็นจังได เอา มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกเห็นมั้ยครับเนี่ย แต้มแรกครับแต้มแรก โอ้โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่ตัวงามครับตัวใหญ่ตัวงาม เอา โอ้โห เอาขึ้นมาครับ โอ้ย โอ้ โห นี่ครับ นี่ เดี๋ยวมาเมืองครับบัดนี้ แต้มแรกแหกหมันครับ แต้มแรกแหกหมันเอาตัวงามอยู่ครับ โอ้ โอ้ ตัวงามตัวงาม นี่ครับ โอ้ นี่ ตัวงามครับนี่ตัวงาม แต้มแรก อันนี้ครับ โอ้ตัวอ้วนตัวงามครับ ตัวสวยตัวสวย มึงใกล้ๆครับ โอ้ตัวงามตัวงามเอาแต้มแรกแหกหมานครับเอามันหมานมันหมาน เริ่มหมานแล้วครับ แต่ตัวงามเอาเก็บ อีกแล้วครับแต้มที่สอง ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเก่าครับตัวใหญ่กว่าเก่า ตัวใหญ่กว่าเก่าครับนี่ ตัวงามตัวงาม โอ้โห ตัวสวยตัวสวยนี่ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ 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 โอ้ตัวใหญ่ตัวงามครับมาเมืองครับบัดนี้ เฮ้ย โอ้ เบ็ดยักษ์ไหมครับ เบ็ดหลุนไหมโอ้ ตัวงามครับ อุ้ย เต็ม เต็มกำเลยครับ ประมาณ หกขีดห้าหกขีดครับ ห้าหกขีดได้ตัวนี้งาม ตัวอ้วนตัวอ้วนตัวงามครับ ตัวอ้วนตัวงามครับเอา โอ้ เอา โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอามัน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  เอาเก็บครับเก็บ เก็บเก็บโอ้ย โอ้มัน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  หลังนี่หมูบเลยครับ หมูบเลยอุ้ย โดนแล้วโดนแล้วครับ ตัวบกใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลย ถอนเบ็ดพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวขึ้นมาเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เบ็ดเบ็ดหักเลยครับนี่ เบ็ดหักเบ็ดโคตรหักอ๋อ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใครเนี่ยใครเนี่ยมาหลุดทั้งโขกครับนี่ครับอุ้ย ตัวงามครับตัวงาม ตัวนี้ตัวงามเหรอ หกขีดขึ้นกันแล้วครับเนี่ย ประมาณหกขีดมา มันมันครับโอ้ขอบคุณเจ้าหวยเจ้าน้อง อ่ะนี่แหละครับ โอ้ เก็บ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  อ๋อ อุ้ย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  หลังนี้มีอาการครับ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ โอ้ย เอาเดี๋ยวขึ้นมาครับเดี๋ยวขึ้นมา โอ้ เออ เอามาเมืองครับบัดนี้ มามามา โอ้ตัวใหญ่ตัวงามครับ ตัวใหญ่ตัวงาม โอ้ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับเต็มกำอีกแล้ว หมดต่ำก็หกขีดครับ ห้าขีดหกขีดได้ เอานี่ครับ โอ้ตัวงามตัวงามปลดปลด ปลดก่อนครับ นี่ครับ โอ้ อ้วนตับเลย <laughs> เอาเอา เก็บครับเก็บ เอามัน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  มัน เอาหลังนี้โดนแล้วครับนี่ ดึงอยู่ครับดึงอยู่ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ต้องได้จับเลยครับ แบบนี้ต้องได้จับถูกป่าเพราะว่ามันบ่มี มองดิน เอาจับตัวปลาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบา เบาเบา นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอ้วนตับเลยกันเอา เอา เอา ปวดกันครับ อืม ครับ โอ้ เนี่ย งาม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 ครับ งามตัวสวยตัวงามเอาเก็บเลยครับเก็บเลย อู้มัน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  ขอบคุณเจ้าของเจ้าน้องเด้อมันให้ลูกมันมัน หลังนี้เห็นนิ่งๆก็ถือเลยครับเนี่ย เห็นตัวปลาอยู่ครับเนี่ย ตัวปลาอยู่นี่นี่นี่เนี่ย เนี่ย เป็นปลาช่อนครับปลาช่อนนะ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ ตัวหน่อยตัวหน่อยเอาพอได้ทับน้ำพริก กับหน่อยปานนี้หรอกเนาะ โอ้ปลาอ้วนดีอยู่ครับ เนี่ย พอได้ทำน้ำพริกเนี่ย เอา เอาเก็บครับเก็บ เอาเอา เอา ถืออีกแล้วครับหลังถืออีกแล้ว แบบนี้ต้องจับเอาตัวปลาเลยครับเนี่ย จับเอาตัวปลาเลย ครับ โอ้รุ่นเดียวกันครับว่างั้นครับ เอา จับเอาตัวปลาเลยครับ นี่ ครับ ตัวไข่อยู่ได้พอปนอยู่ พอได้ทำน้ำพริกคนว่าเอา เก็บครับเก็บ มีโดนแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นตัวปลาป่ะเนี่ย ตัวปลาป่ะ ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาครับ อ่า มาโม่แล้วมัน มาดูมาดู โอ้ตัวงามอยู่ครับ เต็มกำเงื่อนเลย <coughs> ตัวสวยตัวสวย ตัวงาม นะครับ โอ้งามงามงาม ดูใกล้ๆดินี่ครับ โอ้ ตัวงามตัวงามตัวงาม อ้วนตับเลยครับอ้วน ปลาตัวงามครับ เก็บครับเก็บ หลังนี้ถืออีกแล้วครับเนี่ย ถืออีกแล้วเนี่ย เห็นตัวปลาป่ะครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ โอ้ ขึ้นมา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  เอา มาดูสิ นี่ครับ นี่ ตัวงามอยู่ พอได้ทำน้ำพริกเนี่ยโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น เบาๆลูกเบาๆอ่านี่ครับ นี่ เอาเก็บครับเก็บ ครับเก็บ เดี๋ยวไปใส่เงี้ยไว้กันมาเนี่ย เดี๋ยวมึงไกลๆเห็นตัวปลาแล้วครับเนี่ย เห็นแล้ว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  เบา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  เบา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  โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เดี๋ยวขึ้นมา เอามามึงครับประเดี๋ยวโอ้ อย่าดิ้นอย่าดิ้น ตัวใหญ่ตัวงาม เจ็ดขีดเป็นยังต่ำครับเจ็ดเจ็ดขีดเป็นยังต่ำ นี่ครับ โอ้ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดขีด นะครับ เนาะ นะครับ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดขีดเนี่ย สวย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  ตัวงามครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวงามตัวอ้วน อ้วนตับเลยครับ เอา โอ้มัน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 ครับเก็บครับเก็บเนี่ย เห็นอยู่นิ่งๆถืออยู่เลยครับนี่ ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่ ถืออยู่ ปลาเห็นตัวปลาป่ะครับเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ เนี่ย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  โอ้ โอ้ พอปนอยู่กับตัวนี้ พอได้ทำน้ำพริกพอปน พอปนเว้ย ครับ พอปนอยู่เนี่ย ฮะ ตัวงามตัวงามตัวงาม ฮะพอพอได้ทำน้ำพริก เก็บครับเก็บ เดี๋ยวใส่เงี้ยไว้กันครับบัดนี้ถืออยู่ครับเนี่ย ถืออยู่ถืออยู่ มีจับไปตัวปลาเลย ครับ กำหัวไว้เห็นหางตัวนี้ เก็บเก็บเก็บ หลังนี้นิ่งๆเนี่ยถืออยู่เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นตัวปลาไหมครับเนี่ย เห็นตัวปลาไหมครับ เอาที่จับเอาเลยครับจับตัวปลาเลย เดี๋ยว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  ครับ เอาเนี่ย จับตัวปลาเลย เอา เก็บครับเก็บ เดี๋ยวใส่เงี้ยไว้ก่อนใส่เงี้ยไว้ก่อน รอบหน้าตัวใหญ่กว่านี้เด้อ พวกปูเอ้ย เจ้าหอยเจ้าน้องเลย มาเมืองผลงานครับบัดนี้มาเมืองผลงาน เมืองผลงานครับ ผลงานผลงาน ผลงานครับผลงานรอบแรกครับ รอบแรกครับ โอ้ หนึ่ง หนึ่งแต้ม ตัวใหญ่ตัวงามครับ เอา สอง ตัวใหญ่ตัวงามหก สาม ครับสาม สี่ สี่ ห้า หกตัวใหญ่ครับตัวนี้ หก โอ้โห เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเออได้สิบสองพอดีครับได้สิบสองตัวได้โลหนึ่งพอดี เอา นี่อีกตัวหนึ่งครับสิบสามสิบสาม สิบสามตัว เอามันหมานครับ คุณเจ้าหน่วยเจ้าน้อง ลงไปแช่น้ำมันครับมัน อ่ามันหมานมันหมาน